มาเซ็นแอปนักลงทุนเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะดู โอเคก็ยินดีกับพี่พี่ปานนะครับนักลงทุนสายการแพทย์นะคะ คนตอนนี้นะตอนเช้านะครับเรามากินอาหารร้านดังนะฮะเอ็มโอดนะครับเขาบอกว่าเป็นอาหารเช้าอันดับหนึ่งของที่ขอนแก่นนะโอ้ยเดี๋ยวขอตัวกินก่อนนะครับคุณไอก็ขยันถ่ายรูปมากเลยนะดูดูความพยายามในการถ่ายภาพแล้วก็สำหรับใครนะครับที่มาเมืองที่นี่นะครับก็อย่าลืมนะครับมากินอาหารอร่อยนะไม่ว่าจะเป็นบัวลอยเมื่อคืนที่เราไปกินนะฮะแล้วก็มีอาหารเช้านะครับแล้วเดี๋ยวเราจะไปกินร้านกาแฟนะเดี๋ยวพาไปร้านกาแฟที่แบบเป็นร้านกาแฟที่แบบอร่อยตำรวจล็อกล้อเดี๋ยวเราจะโดนล็อกล้อนะกินอาหารแบบลุ้นมากอ่ะรถก็ต้องเอาไปจอดโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเรายอมเสียตังค์สามสิบบาทเดี๋ยวเราไปจอดสามสิบบาทมันจะมีในซอยให้จอดข้างในนะฮะ ทุกคนพีคในพีคฉันเพิ่งจอดเพิ่งจอดไม่ถึงสิบนาทีโอ้โดนล็อกล้อเรียบร้อย <laughs> ตายแล้ว ใช่ครับ
ไปไปเนี่ยไปสถานีกันแป๊บเดียวสิบนาทีเสร็จ เขาเสียค่าปรับครับ
อ๋อ เสียค่าปรับเท่าไหร่นะ
เนี่ยครับผม เสียค่าปรับประมาณสี่ร้อยสามร้อยบาท
โอ
พอเราเสียค่าปรับปุ๊บเขาก็จะวอเรียกคนนี้มันมาปลดล้อเรา
้ อ๋อได้ขอบคุณครับคืออาหารเช้าเรานะค่าปรับสี่ร้อยอาหารเช้าเท่าไหร่ไม่รู้แต่ค่าปรับเสียสี่ร้อยนะฮะนี่ทุกคนให้ลุงเขาไปจ่ายค่าปรับแทนนะฮะมื้อนี้เราเสีย
พี่ไปนั่งกินแล้วผมถามข้างหลังนี่ไปไหม
ได้ ขอบคุณครับ <laughs> จริงๆอ่ะเราควรจะมาจอดรถข้างในนี้แกใช่ไหมเรายอมเสียตังค์แต่ว่าเราไม่รู้ไงวันนี้เขาไม่ให้จอดฝั่งนี้เขาจะฝั่งนู้นแล้วฉันก็จอดฝั่งนี้แล้วฉันก็โดนล็อกล้อไม่เกินสิบนาทีนะจ๊ะนี่ทุกคนลุงเขามาคืนเขาไปจ่ายแล้วเรียบร้อย แกเห็นไหมเวลามีเงินอ่ะมันดีแบบนี้แกรู้ไหมแกต้องแบบว่าหารายได้หลายช่องทางนะจะไม่ได้ซีเรียสดูคุณไอเฮ้ยไม่ซีเรียสเลยนะคุณไอแบบชิลมากห้าร้อยหรอฉันไม่ได้จ่ายฉันจ่ายค่าข้าว
ปกติสนงสนามหลวงโดนล็อกกันบ่อย
<laughs> ปกติ ต่อลูก เอ
ไปทำบุญก็โดนบุญก็ช่วยไม่ได้นะจ๊ะถ้าตำรวจจะล็อกล้
อ โดนทุกรอบ บุญ เออใครจะต้าน
อ
อ่าเรามาร้านกาแฟนะครับ ร้านดัง ของขอนแก่นชื่อร้าน Cafe Forest นะฮะอยู่กลางเมืองนะครับแต่ว่ามันมีความธรรมชาติมากๆนะฮะเราเข้าไปข้างในกันดูข้างใน อืม เป็นไง ธรรมชาติไหม ดูดิ ตอนนี้นะครับเราอยู่ในร้านกาแฟนะครับกับนักลงทุนนะฮะนักลงทุนเนี่ยนี่ พี่ไอกำลังตั้งใจนะฮะกับนักลงทุนนะครับตอนนี้ก็กำลังเซ็นเอกสารแล้วนะครับเซ็นเอกสารแล้วครับแล้วก็มาชิมกาแฟที่นี่นะฮะเมนูนี้นะครับไม่เคยกินเป็นเมนูใหม่นะเขาใช้นั่นน่ะไอ้น้ำช่อมะพร้าวอะครับแล้วก็กับเอสเปรสโซ่นะครับก็เอออร่อยดีนะไม่เคยกินอร่อยดีแล้วก็ ดูบรรยากาศในร้านนะคะ คือร่มรื่นมากนะครับ ร่มรื่นมาก ถ้าใครมาขอนแก่นนะครับ ก็มาที่ร้านกาแฟนี้ได้นะฮะ เซ็นแอปนักลงทุนเสร็จแล้วนะครับ ก็อาจจะเป็นกระบวนการที่เราจะต้องเคลียร์ในส่วนของเรื่องของเครดิตนะครับ ให้มันสวยก่อนที่จะจนที่จะยื่นกู้ยื่นลงทุนนะครับเนาะ เพราะว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับ ในการที่เราจะต้องเคลียร์เครดิตนะครับ พอเคลียร์เครดิตเสร็จแล้วปุ๊บ ก็จะเป็นช่วงที่รอนะครับ ในการลงทุนนะฮะ โอเค ก็เสร็จภารกิจเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการมาที่ขอนแก่นนะครับ ก็คุ้มค่ามากๆนะครับ แล้วก็สนุกมากๆด้วยนะครับ แล้วยังได้ไปกินของอร่อยแบบเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ก็สำหรับนักลงทุนคนไหนนะครับ ที่อยากที่จะเริ่มต้นในการลงทุนอสังหาริมทรัพย์แต่ไม่รู้วิธีการนะครับ และอยากมีรายได้เพิ่มไม่อยากจำกัดตัวเองแค่รายได้ช่องทางเดียวนะครับ และอยากที่จะก้าวกระโดดตัวเองนะครับ เติบโตแล้วก็มีเงินก้อนในการที่จะไปต่อยอดในธุรกิจของตัวเองนะครับ ก็สามารถทักมาปรึกษาซีได้เลยนะครับ ก็ยินดีให้คำแนะนำนะครับซีก็รับพนักงานประจำที่ได้ สามหมื่น บาทขึ้นไปนะครับ และทุกกระบวนการทุกขั้นตอนไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ และซีก็จะมานั่งคุยแบบนี้ฮะ ชิลๆอย่างนี้นะครับ เจอกับนักลงทุนนะครับ ในบรรยากาศที่ชิลๆแบบนี้นะครับ แล้วนั่งคุยกันนะครับ ก็โอเคครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ เดี๋ยวจะพาไปที่ไหนนะครับ ก็ติดตามแล้วกันนะฮะสวัสดีขอบคุณและสวัสดีครับ บ๊ายบาย โอ้ย ฝากกด subscribe ในช่องยูทูบของซีด้วยนะ ตอนนี้เลยนะครับ บ๊ายบาย ชุบ
ก็เซ็นแอปนักลงทุนเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะโดย มาทำงานจริงๆ เดี๋ยวเขาหาว่าเรามากินมาเที่ยวไม่ใช่เรามาทำงานนะทุกคนนี่คือหลักฐานนะจ๊ะโอเคก็ยินดีกับพี่ปานนะครับนักลงทุนสายการแพทย์นะคะก็จะบอกว่าวันนี้ถ้าคุณเป็นสายการแพทย์ที่ไม่มีเวลานะครับคือแบบขึ้นเงินเยอะมากไม่มีเวลานะซีก็บอกเลยว่าการลงทุนอสังหาเป็นอีกหนึ่งช่องทางสามารถทำให้เพื่อนมีเงินเพิ่มโดยที่ไม่ต้องใช้เวลาตัวเองด้วยนะครับ